งานที่ต้องการเน้นเข้ามุม งานที่ต้องการเน้นเข้าฉาก งานที่ต้องการเน้นรายละเอียด งานที่ต้องการเน้นความสวยความเนี๊ยบ เวลาตัดแผลไม่บิดแผลไม่เบี้ยว ไม่ว่าจะงานเหล็กหรืองานอลูมิเนียมทางเรามีบริการให้ทุกท่านครับ มาดูสเปคโต๊ะตัดเหล็กกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโต๊ะตัดเหล็กคาร์ไบด์ขนาด 14 นิ้วนะครับ ตัวนี้กำลังมอเตอร์อยู่ที่ 2,200 วัตต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ 1,000 รอบ ระยะในการตัดตรงนะครับอยู่ที่ 90 คูณ 110 มิลนะครับ ส่วนระยะในการตัด 45 องศาอยู่ที่ 95 คูณ 135 มิลครับ ส่วนโต๊ะตัดองศาอลูมิเนียมนะครับ มีขนาด 14 นิ้วเช่นกันนะครับ มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ขนาด 2,200 วัตต์ ความเร็วรอบของมอเตอร์อยู่ที่ 5,000 รอบนะครับ ระยะตัดนะครับ ตัดตรงจะอยู่ที่ความสูง 90 มิล และความกว้างอยู่ที่ 170 มิล ส่วนระยะตัดของตัด 45 องศานะครับ จะอยู่ที่ความสูง 100 มิล และความกว้างอยู่ที่ 160 มิลนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ขอบคุณครับ